ตอนนี้ก็ทำงานไปด้วยค่ะ ทานขนมไปด้วย ที่เห็นอยู่นะคะก็คือข้าวเม่าทอดนั่นเองค่ะ ตอนนี้เอ๊ก็ทานไปแล้วหนึ่งลูกนะคะ จะเห็นนะคะว่าทำงานอยู่จริงๆค่ะ เห็นดูในรายละเอียดนะคะ ดูดูสิคะเพื่อนๆว่าเอ๊ะเขียนว่าอย่างไร แฮชแท็กค่ะ ยอดวิวน้อยไม่ใช่ปัญหา อันนี้ลายมือหวัดนะคะ อ่านยากนิดนึง ขอแค่ขยันลงคลิปก็ผ่านได้ ก็คือผ่านการตั้งค่าได้นะคะ เอาละค่ะ ก็ประมาณนี้ละค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังท้ออยู่นะคะ เพราะเอ๊ะนี่ท้อมาหลายรอบแล้วล่ะค่ะ บางครั้งก็อยากจะเลิกทำสักทีเดียว แต่คิดไปอีกทีก็ทำมาเยอะแล้วล่ะค่ะ ยังไงต้องให้ได้เงินในอากาศติดไม้ติดมือก่อนที่จะแก่จริงๆนะอายุมากแล้วนะคะ ยังไงก็จะได้เอาไปคุยกับเขาได้ว่าเราก็ทำงานในอากาศได้เหมือนกันนะคะ เอ๊ะก็เคยน้อยใจหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ บางครั้งก็คิดอยากจะเลิกทำสักทีแล้วล่ะค่ะ มันไม่ได้เงินสักทีหนึ่งค่ะ แต่พอมานึกอีกที เราก็อายุมากแล้ว เดินทางไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกแล้วค่ะเพื่อนๆ เอ๊ะก็เลยอยากจะมีงานทำไปด้วย ทำงานบ้านไปด้วย ในอากาศ มีเงินในอากาศกินกับเขา ซึ่งมันเป็นงานไม่หนักนะคะ เอ๊ะก็ตั้งอกตั้งใจทำมาโดยตลอดเลยค่ะเพื่อน ตั้งใจจริงๆนะคะ ขนาดจะกินขนมยังต้องวางลงไปก่อนละค่ะเพื่อนๆนะคะ ยังไงงานต้องมาก่อนค่ะ เอ๊ะก็เป็นคนที่อยากทำงาน แต่เนื่องจากบางครั้งเราก็มีติดภารกิจนะคะ มีงานนู่นมีงานนี่ค่ะ เราก็ต้องยืนหยัดอยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวเองนะคะ เอ๊ะก็จะมีสมุดเล่มหนึ่งไว้ทำงานนะคะ ก็จะมีสมุดนี้แหละค่ะนะคะ จะบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ อะไรต่างๆ ที่เอ๊ะทำงานในแต่ละวันนะคะ แต่ส่วนใหญ่เอ๊ะจะลงงานทุกวันนะคะ บางวันว่างก็จะทำ เอ่อ ได้ว่างก็จะทำได้เยอะค่ะ วันไหน วันไหนที่ไม่ว่างก็จะลงคลิปน้อยหน่อยค่ะ แต่สถานะทางโปรไฟล์ก็อันสร้างรายได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมาทำคลิป เพราะว่าเอ๊ะทำมาไม่ต่ำกว่าสองปีแล้วละมั้งคะเพื่อน ก็ยังไม่ท้อ ถึงจะท้อก็ต้องลุกขึ้นมาทำใหม่ค่ะ เลิกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทำไปเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไง เอ่อ ระบบ เขาก็คงจะเห็นใจคนแก่อย่างเรานะคะ ที่ทำงานมาเยอะแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะ พูดมาซะยาวเลย เดี๋ยวเอจะขอทานขนมก่อนนะคะ หิวแล้วล่ะค่ะ หิวยามบ่าย ขอบคุณที่รับชมค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ท้อได้ค่ะ แต่อย่าถอยนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ